ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft Pocket Edition 0.12.1 Bullet 9 นะครับ Build 9 นี่ เข้าไปดูก่อนเลย ใครอยากได้ผมมีลิงค์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ค้างเลย รอสักครู่นะครับมา นี่ครับ มันก็จะเล็กอย่างนี้นะครับ นี่ ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะ นี่ อันนี้ เข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพวกกระดาษที่ผมสร้างไว้ก็ไม่มีอะไรครับ มาดูตั้งค่า ตั้งค่ามันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือน Bullet 5 นะครับ น่าจะใช่ อันนี้ก็ปรับให้เป็นปกติ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร มันแค่ปรับยังไงอะ เนี่ย ให้มันเล็กลงอะ ในช่องเนี้ย เดี๋ยว อ่ะ เนี่ย เวลาเลือกของเนี่ย มันก็จะเล็กลงและหาได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ย นี่ นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ